ไม่เห็นเหรอที่สำคัญท่านไม่ได้เข้าสภาวันนั้นด้วย
ใช่แล้วค่ะเพราะว่ามีภารกิจตั้งแต่ช่วงเช้าตั้งแต่
อืม
เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเลยนะคะแต่ว่าเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีทั้งนักวิชาการและนักการเมืองที่แสดงความคิดเห็นว่าอยากจะให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทุกท่านที่ได้รับการเสนอชื่อในที่ประชุมรัฐสภาได้แสดงวิสัยทัศน์ให้สมาชิกรัฐสภาทั้งเจ็ดร้อยห้าสิบคนได้รับฟัง
ครับ อ่า อืม นอกจากนี้ก็มีประเด็นที่ประชาธิปัตย์เขารออยู่ก็คือว่า
ค่ะ
ถ้าท่านได้เป็นนายกอีกเนี่ยจะมีการเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญหรือเปล่า
ค่ะ
เรื่องนี้ท่านตอบอย่างไรเอาไปฟังกันครับคุณผู้ชมครับ
ไงเขาเรียกว่าแผนยุทธศาสตร์เรื่องการระบายน้ำเดี๋ยวจะบอกว่าพูดแล้วไม่ทำก็เธอคิดสิว่าทำเส้นหนึ่งมันเท่าไหร่ถ้าเราเริ่มทำวันนี้วันหน้ามันก็สำเร็จไงมันต้องมีอะไรใหม่ๆขึ้นมาบ้างหรือเปล่า รัฐบาลต่อไปใครจะเป็นผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะก็ไปลองคิดแบบนี้ดูสิ ก็เรื่องของโหวตนายกผมไม่ได้เข้าไปโหวตในสภาเขาด้วยสินะเขาจะไปดูสภาตรงไหนนะ ขอบคุณใคร ยังไม่รู้ยังไม่รู้ ยังไม่มีจุดยืน เป็นเรื่องของกฎหมายเป็นเรื่องของขั้นตอนทางกระบวนการ
ก็ดีนะคะช่วงนี้ท่านนายกรัฐมนตรีมีไมค์ส่วนตัว
อืม อ่าถูกต้องจะได้ได้ยินกันหมดไงท่านพูดอะไรนะครับเมื่อกี้ก็ชัดๆเลยยังไม่มีจุดยืนต้องเป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมายนะครับนี่คือบรรยากาศตอนที่ท่านนายกเนี่ยนะครับไปร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวนะครับที่ก็ถามกันว่าเดี๋ยวห้ามิถุนายนนี้จะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีท่านตื่นเต้นหรือไม่อย่างที่เมื่อกี้ได้ฟังกันท่านตอบว่าไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเพราะว่าไม่คิดว่าต้องเข้าสภาผู้สื่อข่าวถามต่อบอกว่าถ้าเกิดว่าท่านได้เป็นนายกอีกสมัยจะไปขอบคุณหรือไม่ท่านก็บอกนะขอบคุณอะไรขอบคุณใครก็คือน่าจะหมายถึงขอบคุณประชาชนหรือเปล่านะครับจะตะเวนไปขอบคุณอะไรอย่างนี้หรือเปล่าท่านก็บอกว่ายังไม่รู้เลยส่วนกรณีที่มีคนอยากให้ไปร่วมแสดงวิสัยทัศน์นั้นพลเอกประยุทธ์ท่านก็ตอบผู้สื่อข่าวว่าแล้วที่แสดงมาตั้งห้าปีเนี่ยยังไม่พออีกหรือ
ใช่ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
นะครับส่วนกรณีที่พรรคประชาธิปัตย์อยากได้ยินจากปากของท่านนายกว่าจะมีจุดยืนแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างไรท่านก็บอกว่าไม่มีจุดยืนในเรื่องของกฎหมายคือปล่อยให้มันเป็นไปตามขั้นตอนตามกระบวนการนะครับนอกจากนี้เนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมคงได้ยินคือมีเสียงตะโกนมาตลอดว่านายกสู้ๆจากพี่น้องประชาชนแฟนคลับมีเอาดอกไม้มาให้ด้วย
ค่ะ
นะครับท่านนายกก็ เลยถามต่อกลับว่าให้นายกสู้ๆเนี่ยให้สู้กับใคร
ใครอ่ะค่ะ
<laughs> คือถ้าวันนี้ต้องสู้เนี่ยต้องสู้กับปัญหาของบ้านเมืองโดยเฉพาะปัญหาความยากจนและผู้มีรายได้น้อยเราทุกคนต้องมาร่วมมือกันย่านนี้ตนทราบว่ามีคนมาทางประวัติศาสตร์ไว้ เยอะอย่าให้เกิดขึ้นอีกนะครับ จากนั้นนายกก็ได้นั่งรถรางจากวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามมายังปากคลองตลาดนะครับโดยท่านนายกเนี่ยได้กล่าวกับประชาชนว่าใครจะสู้กับตนตนไม่สู้ด้วยแต่ตนเนี่ยจะสู้เพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนเพื่อบ้านเมืองและจะร่วมมือกับทุกคนทุกฝ่ายฝากสสเขตด้วยไหนบอกว่าจะดูแลประชาชนไงดูแลก็ต้องดูแลสิไม่ใช่เอาปัญหามาให้รัฐบาลเพราะต้องคิดก่อนว่าทำได้หรือไม่นะครับขั้นตอนต่อไปมันเป็นอย่างไรอ่ะนี่ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของท่านนายกนะครับอย่างที่คุณณัชชาวีบอกเลยว่าสมัยนี้ท่านมีไมค์ส่วนตัวผู้ทีนี้ได้ยินกันหมดเลยนะครับ
ใช่